สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะวันอาทิตย์ทั้งวันเลย พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มตี๋โฉมใหม่ เดินทางจากแดนแผ่นดินใหญ่ แล้วก็มาอยู่เมืองสยามครับ Sany Sy สองศูนย์ห้า H Dpc เออ เคลียริ่ง งานขุด อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ครับ โอ้ ดำเทแล้วเนาะตรงนี้จะเห็นได้ว่ามีต้นยูคาลิปตัสเยอะมาก ปลูกไว้ประมาณ สามถึงสี่สิบ ปีครับนะ โอ้ เดี๋ยวมาดูกัน ดูดินน้องสวยมากครับ แต่ว่าท้องฟ้านั้นครึ้มๆครับ เหมือนว่าฝนจะตก เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดครับ ช่วงนี้พายุเข้าเป็น โอ้ ฝนตกเป็นอาทิตย์แล้วนะ Sany Sy สองศูนย์ห้า H Dpc อ้าว หนีไปนู่นแล้ว เดี๋ยวตามไปดูน้องแอบนั่นเนี่ยแอบ แอบรีวิวน้องแอบรีวิว <laughs> แอบกับต้นไม้นี่พี่น้องดูต้นไม้ครับนะ ยี่สิบเอ็ดตันครึ่งครับ น้ำหนักปฏิบัติการ เอาดันมา โอ้ต้นยูคานี่ สูงจัดครับนะ แล้วก็กลมดิกเลย ยี่สิบเอ็ดตันครึ่งบุงกีห้าฟันครับนะ ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตร ค่าตัวนี่สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นครับรุ่นนี้ ดูแลโดยแม็กซานี่ <laughs> อ๋อ เจอแล้ว เจอกันแล้วครับ เอ๊ ใครขับ <laughs> เอา หลอดไฟ แอล อี ดี ครับสว่างจัดจ้าน เฮ้ย เฮ้ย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  เอาโอ้ ไม่ กดให้ดูครับกดให้ดู เอา โอ้ต้นยูคาลิปตัสตายแล้วนะพี่น้อง เออ โอ้ นึกว่าจะมา ฝั่งนี้ ตอนนี้น่าจะเอาไว้ครับ เอา แม่เจอกันแล้วดันแล้วนะ <laughs> บันท้ายเหล็กรอครับ เหล็กรอ เหล็กปั๊มเลยครับนะ ถือว่ามีหนึ่งเดียวเกี่ยวกับรถขุดนะส่วนใหญ่จะติดสติกเกอร์ปัจจุบัน กระบอกสีดำ จอทัชสกรีนเก๋งนิรภัย ใบแท็กนั้นแปดสิบครับ โอ้ ทักทายกันหน่อย โอ้ โซ่นั้นสี่สิบหกแผ่นนะครับเออสี่สิบหกข้อ ใบแท็กสี โอ้ โทษทีครับพี่น้องคันคอ แท็กสี่สิบหกแผ่นนะครับ ใบแท็กสี่สิบหกแผ่น วางแปดสิบนะครับ roller เจ็ด carrier สอง เออ โอ้นี่มันฟอร์ดโอหนึ่งเนี่ย <laughs> สามเก้าสามศูนย์ เอ้ย ดังแต่ท่อนะน้องดังแต่ท่อครับ โอ้ เอาปาดมา ร่วมด้วยช่วยกันครับ Sany ก็ดูแลโดยแม็ก Sany เอ๊ะทำไมมันคันคอมากพี่น้อง โอ้คันยิบยิบเลย ตัวเดิน Sany นะครับ Dpc ก็ Direct Power Control รุ่นนี้ก็ Mitsubishi ครับ ซี เอ็ม ห้าสิบ นะ เครื่องนี้พัฒนาขึ้นมาอีกครับ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดพลังม้า วัดรอบเครื่อง สองพัน รอบตอนนาที มิตซูบิชิครับสี่สูบ common rail Sany วี ศูนย์ เก้า สำหรับอ่า ปั๊ม อ๋อ โอ้ดินสวยน้อง ดินนี่ปลูกทุเรียนสุดยอดเลย นี่ครับลูกรังแล้วก็ ดินแดง จัดเต็มกล่องแล้วครับนะ เอ้คันนี้น่าจะ สองร้อยกว่าตัวครับมีม้าอยู่ ส่วน Sany ก็มีม้าอยู่ร้อยห้าสิบแปดครับ ไม่บวกคนขับนะ คนขับน่าจะไม่มี <laughs> ว่ากันไปพี่น้อง ร้อยห้าสิบแปดตัวครับสำหรับม้า เหลือเฟือครับ คือโปะสวิงมอเตอร์ นี่ของ Sany หมดเลยครับ ก็ถือว่าพัฒนาขึ้นมาเยอะครับนะ แล้วก็ค่าตัวไม่แรง สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น อ้าว โอ้ชายบ้านนาเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจเดี๋ยว รวมด้วยช่วยกันครับนะ หนุ่มตีชมใหม่ โอ้หลอดไฟนี่เขามีมีตัวบังถือว่าทำดีครับนะ อยู่บนเก๋งสองสามสี่ห้า แล้วก็มีแถม เหล็กกั้นตรงกระจกครับนะ เอาดำเลยดำเลยหัวหน้า เออ เออ มา อย่างนี้ต้องเอาสิบล้อนะออกเร็ว ข้างในก็แอร์เย็นฉ่ำเครื่องเสียงเพราะเบาะนุ่ม แล้วก็ ระบบสัมผัสนะครับ อู้เนาะ คันคอมากพี่น้องสงสัยต้อง ต้องจวดหน่อย <laughs> ทรง สวดทรงองค์เอวหล่อครับนะ สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บูมอาร์มเชื่อมนอกเชื่อมในก็เสริมด้วยแผ่นเหล็ก เอ้าโอ้โหนี่มันพอรวมช่างนี่คันนี้ เอาดันมา เคลียร์ลงมา ดินสวยครับดินสวยมาก <laughs> มา นี่มันโทหนึ่งนี่เนี่ย โทหนึ่งแต่ว่า น่าจะเสียตินครับนะ หรือว่า ตินจารัดจัดให้ เดี๋ยวจะเติมเชื้อเพลิงนะครับ สี่สูบ มิตซูบิชิก็ประหยัดอยู่แล้วพี่น้องนะครับ สี่สูบเขามันเร็ว นะวิธีดูแลก็ง่ายๆนะ เติมเชื้อเพลิงที่สะอาดนะครับค่อนข้างจะสะอาด หรือว่ากิน กินของดีนะครับนะ ก็อยู่ยาว เออ ฝั่งนู้นก็ลั่นพี่น้องดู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 ต้นยูคานะครับนะ ต้นยูคาสวยมากครับ อ่ะยูคาลิปตัส ปัดมา นิ่มครับนิ่ม หมายถึงว่าไม่มีเสียงดังเลย ได้ยินแต่เสียงเครื่องนิดๆครับ ถึงค่าตัวเขาไม่ค่อยแรงนะครับ แล้วก็ทำสวดทรงองค์เอวเทคโนโลยีสุดยอดเหมือนกันสำหรับ Sany ครับ อ้าว อ่ะสนใจก็แม็ก Sany จัดให้ครับนะ อยู่บุรีรัมย์ก็ดูได้ที่สุรินทร์หรือว่า ขอนแก่นโคราชครับนะอุบล จะเป็นร้อยสี่สิบ นะครับก็มี แล้วก็ โอ้ โอ้โห <laughs> เดี๋ยวมี หัวทิ่มหัวแทงครับนะ มันก็ดันมาครับนะดันมา <laughs> อ่ะ เวลาหมดหมดเวลาพี่น้อง จบด้วย Sany Sy สองศูนย์ห้า H Dpc โอ้ยหมดขึ้นพี่น้อง หมดเต็มไปหมดเลย ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ